ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ของตำนานมือถือระดับโลก นั่นก็คือ Nokia 6600 ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ครั้งนี้มาพร้อมกับดีไซน์สุดหรู สเปคที่จัดเต็มและกล้องที่ถูกยกให้มีคุณภาพระดับ DSLR เลยทีเดียวครับ Nokia 6600 ห้าจี ถือเป็นการรีแบรนด์ชื่อในตำนานที่เคยครองใจผู้ใช้เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่คราวนี้โนเกียไม่ได้มาเล่นๆ เพราะพวกเขายกระดับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ให้ทันสมัย ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเล่นเกมรวมถึงการถ่ายภาพที่คุณภาพไม่แพ้กล้องระดับมืออาชีพ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Nokia 6600 ห้าจี ใช้วัสดุที่หรูหราฝาหลังเป็นกระจก Gorilla Glass Victus บวกขอบเครื่องเป็นอลูมิเนียมอลลอยที่ให้สัมผัสแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ตัวเครื่องบางเฉียบเพียง เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร พร้อมการออกแบบที่ผสมผสานความคลาสสิกของรุ่น หกพันหกร้อย เดิมกับความโมเดิร์นในปัจจุบัน ทำให้เวลาหยิบขึ้นมาใช้งานดูมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หน้าจอของรุ่นนี้จัดเต็มด้วย AMOLED หกจุดแปด นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวก ภาพคมชัดสีสันสดใส และลื่นไหลสุดๆ ใครที่ชอบดูหนังเล่นเกม หรือแม้กระทั่งทำงานผ่านมือถือบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการ เรื่องกล้องคือไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด Nokia 6600 ห้าจี มาพร้อมกล้องหลังความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่พร้อมเทคโนโลยี โอ ไอ เอส และเลนส์ ZEISS ที่ขึ้นชื่อด้านคุณภาพภาพถ่ายนอกจากนี้ยังมีเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และเลนส์ Telephoto หกสิบ เอ็ม พี ที่รองรับการซูมแบบ Optical ห้า เอ็กซ์ และดิจิตอลซูมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ถ่ายภาพกลางวันคมชัดรายละเอียดครบถ้วน และกลางคืนก็เก็บแสงได้อย่างยอดเยี่ยมจนเหมือนใช้กล้อง DSLR จริงๆ ส่วนกล้องหน้าให้มาถึง หกสิบ เอ็ม พี พร้อม เอ ไอ Beauty และโหมดถ่ายวิดีโอ แปด เค สำหรับสายคอนเทนต์ ด้านประสิทธิภาพ Nokia 6600 ห้าจี ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen ห้า ตัวล่าสุดที่รองรับ ห้าจี เต็มรูปแบบทำงานร่วมกับ แรม สิบหก กิกะไบต์ และ ROM สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์เรียกได้ว่าทั้งเร็วแรงและเหลือเฟือสำหรับการเก็บไฟล์วิดีโอหรือภาพถ่ายขนาดใหญ่ แบตเตอรี่จัดเต็มที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง พร้อมระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ ดับเบิลยู ที่สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สาย หกสิบ ดับเบิลยู อีกด้วยทำให้หมดห่วงเรื่องพลังงานแม้ใช้งานหนักตลอดทั้งวัน ซอฟต์แวร์มากับ Android สิบหก เวอร์ชันล่าสุดที่ครอบด้วย Nokia ยู ไอ ที่มีความเป็นมิตรต่อผู้ใช้ลื่นไหล และอัปเดตการรักษาความปลอดภัยยาวนานถึง ห้า ปี ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Nokia ที่ไม่ค่ายไหนกล้าให้เท่า ระบบเสียงจัดเต็มด้วยลำโพงสเตอริโอคู่ที่รองรับ Dolby Atmos ฟังเพลงหรือดูหนังได้อรรถรสมากขึ้น และยังกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด อีกด้วยครับ เรียกได้ว่า Nokia 6600 ห้าจี คือสมาร์ทโฟนที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ใช้ต้องการ ทั้งดีไซน์กล้องประสิทธิภาพสูงแบตอึดและการอัปเดตที่ยาวนานถือเป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีตำนานอย่างแท้จริง ถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่อง ดีไซน์สวยกล้องเทพใช้งานยาวนาน ผมบอกเลยว่า Nokia 6600 ห้าจี ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดครับ